มา ยี่สิบห้านาทีเป็นคำถามที่น่าจะสนใจของเรามากที่สุด เช่นเรามีลูก ลูกจะเรียนอะไร จะทำอะไร ชีวิตบั้นปลายเขาจะเป็นไง พ่อแม่ สามี หรือตัวเรา อนาคตจะเป็นไง หรือแม้กระทั่ง เราจะทำอาชีพนี้ได้อีกนานแค่ไหน หรือจะทำอะไรแล้วรวย จะมีคู่แท้สักทีได้ไหม หรือเราจะเป็นม่าย หรือว่าเราจะมีคู่ที่อยู่ด้วยกันตลอดไป สุขภาพเราจะเป็นยังไง ถามได้ทุกอย่าง ยี่สิบห้านาทีสี่คำถามมีความหมาย และจะเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิต ถ้าคำถามนี้ได้คำตอบแล้วลงมือทำ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าถ้าเราดูดวงแล้วเราอยากจะรู้อนาคตตัวเอง เราอาจจะดูได้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันจากแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นการเปิดไพ่ทาโร่ การกรอกวันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก เราก็จะได้คำทำนายที่เป็นลักษณะแบบ general general ก็แปลว่าทั่วไป ไม่ specific ก็คือไม่เจาะจง แต่ถ้าคุณผู้ชมถ้ามีเงินลองดูดวง บางคนก็ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่ หรือบางคนอาจจะไปดูไพ่ยิปซี หรือหมอหมอดูลายเท้า หรืออาจารย์ชื่อดังต่างๆ แต่ถ้าวันนี้เราจะลงทุนชีวิตของเรา อยากให้คุณผู้ชมลงทุนด้วยการดูดวงกับหมอพลังจิต ถ้าดูกับผมมีแค่เงื่อนไขเดียวครับ ห้ามกู้ ห้ามยืม ห้ามขอ ห้ามลำบากใจ คุณผู้ชมอาจจะคิดเอง ตัดสินใจเองได้ทุกอย่าง แต่การตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล แต่บางคนทำอะไรไปผิดซ้ำซาก หรือทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะขาดเหตุผล ขาดการอยู่บนโลกแห่งความจริง คุณผู้ชมเชื่อไหม ชีวิตคนเราบั้นปลายชีวิตอยากอยู่สบายนะครับ หรือว่าทำงานมาเหนื่อย อยากพักผ่อนนะ หรืออยากจะมีลูกเต้าที่ดี คนหลายคนเนี่ยมีความคิดอย่างหนึ่ง และยังเป็นความคิดที่ยังมีคงอยู่ คืออยากจะมีคนเลี้ยง มีลูกเลี้ยง มีลูกที่ดีมาเลี้ยงดู อันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าเราคาดหวังและเราต้องการ อย่าลืมว่าเราต้องเลี้ยงเขาจนถึงอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด บางคนเลี้ยงลูกทั้งชีวิต ฉะนั้นตัวเราสำคัญ วันนี้คุณผู้ชมดูรายการผมอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สามารถดูดวงได้ไม่จำกัดอายุ แล้วคนที่จะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ อยากจะมีคู่ได้ไหม ได้สิ อย่าไปคิดว่าถ้าวันนี้เราหย่าร้างเป็นม่าย เราจะไม่มีคู่ วันนี้ความสุขจริงๆหลายคนถ้าความเป็นมนุษย์ อยากจะอยู่กับใครสักคน แบ่งเบาภาระกัน ช่วยเหลือกัน มีอะไรพูดคุยกัน แล้วตอนนอนก็ได้กอดกัน เป็นเพื่อนคู่คิด อันนี้คือความสุขแบบง่ายๆ แต่คนเราจะมีคู่กันแล้วอยู่กันจนถึงตาย มันไม่ใช่ทุกคู่ บางคนก็อยู่ไปก็จำยอม เหนื่อย ไม่ใช่คนที่รักหรือคนที่เลือก หลายคนก็ อยู่กับอุปสรรคเดิมๆ เพราะว่าไม่ได้เลือกความรักตัวเอง บางคนก็พอใจที่มี ที่ตัวเองอยู่คนเดียวนี่แหละ แต่เราอะอยู่คนเดียวแล้วเรามีความมั่นคงหรือเปล่า หรือการเงินของเราหรือเปล่า บางคนก็ทำงานมาทั้งชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี กำลังจะปลดเกษียณเป็นข้าราชการ ยังมีหนี้อยู่เลย แล้วยังจ่ายไม่หมด แล้วจะทำยังไง แต่อย่างน้อยมีที่ซุกหัวนอน อย่าไปคิดว่าเราจะต้องมีบ้าน มีหลังคาปิด แต่ถ้าเรามีที่ซุกหัวนอน ที่ไหนก็ได้ขอให้เรานอนหลับ อยู่สบาย ฉะนั้นอนาคตของเราเราลิขิตได้ ถ้าเราได้ดูดวง ดูดวง มันคือแผนที่ชีวิต แต่ถ้าเราดูดวงกับคนทั่วไปที่ไม่เป็นคนพิเศษนะ เขาก็เป็นแค่คนศึกษาเรื่องการดูดวงโหราศาสตร์ แต่ถ้าคุณผู้ชมดูดวงกับผม ผมเป็นคนตาทิพย์ ทุกอย่างเกิดขึ้นหมด ประเทศต่างๆที่ผมทำนายไว้ ภัยพิบัติ หรือว่าเรื่องการเมือง การปกครอง ทุกๆเรื่อง ก็จะเกิดขึ้น หรือนายกรัฐมนตรี หรือว่าคุณทักษิณจะกลับมาเมื่อไหร่ ผมทำนายไว้ตั้งนานแล้ว ผมเคยดูดวงให้กับญาติพี่น้องเขา ผมก็เคยดูดวง หลายคนผมเคยดูดวง แต่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ผมไม่สามารถนำเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังได้ ถ้าผมเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าผมเป็นคนไม่มีเก็บความลับไม่พอ ผมเป็นคนละเมิดลิขสิทธิ์ ละเมิดสิทธิ หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าสร้างความเดือดร้อน ฉะนั้นทุกคนที่ผมดูดวงไป มันจะเก็บไว้เป็นแค่ข้อมูลเขาและผม ตลอดชีวิต เพราะผมมีหน้าที่เดียว คือ ทำยังไงก็ได้ให้เขาพ้นทุกข์ ฉะนั้นใครดูดวงไม่ใช่แค่ทำนายดวงอย่างเดียว หาวิธีการให้เขาพ้นทุกข์ หาวิธีการให้เขาสำเร็จ ฉะนั้นการดูดวงดูกับผมก็ได้นะครับ ยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม